เราจะขึ้นภูทอกแล้วนะคะ ก่อนทางเข้าภูทอก ก็จะมีร้านให้เติมพลังก่อน นั่งทันทีเลยอ่ะ
กองทัพเดินด้วยท้อง
ถึงแล้วค่ะ ทางเข้าวัด เจติยาคีรีวิหาร หรือวัดภูทอกที่เรารู้จักกัน โอเค จุดนั้นก็จะเป็นลานจอดรถ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นภูทอก พอเราเดินเข้ามาจากลานจอดรถ ก็จะเป็น ทางขึ้นภูเขา เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ จุดต่อไป อันนี้เป็นบันไดไม้ ภูทอกอยู่ตรงโน้น ขึ้นมาได้สัก หนึ่งหอบใหญ่ๆ สิ่งที่เราเจอ ไม่รู้ทำให้มีกำลังใจ หรือหมดกำลังใจ เพิ่งจะ ชั้นสองจ้า เป็นไงมั่งคะ ชั้นที่2ครึ่ง
ชมบรรยากาศ
ลุงบอกว่า ขอหายใจแป๊บ อันนี้ เรามาถึงทางแยกที่มีทางเลือก ให้ขึ้นในสองทาง ไปทางนู้น กับไปทางนี้ เขาก็บอกนะ ว่าไปทางนี้ 200 เมตร ไปทางนี้ 220 เมตร สรุปเราเลือกทาง ขึ้น ที่เดิน 220 เมตร จุดนี้เป็นจุดชั้นที่ 4 ที่จะต่อขึ้นชั้นที่ 5 แล้วค่ะ ทางร่มเพราะมีต้นไม้ใหญ่ บังทางให้ตลอด บังเงาให้ตลอดเวลาเลย ดูทางขึ้นซะก่อน เอ้ย ถึงแล้วค่ะ ชั้นที่ 5 ชั้นนี้จะเป็น ชั้นที่เขามาไหว้พระกัน เดินมาได้ยินเสียง อะไรตอกแตกตอกแตกเหมือนปรากฏว่ามันเป็นลิง ลิงเต็มเลยอ่ะ ลิงอะไรคะ กินข้าวไม่ต้องเสียตังค์ ลิง
ลิง ชิมแกงฟรี
<laughs> ลิงชิมแกงฟรี โอเค ขึ้นต่อไปค่ะ และแล้วเราก็มาถึง จุดที่เราค้นหามานาน
ณ จุดจุดนี้
จุดนี้ที่เขาต่อไปเราจะต้องเดินแบบ หวาดหวั่นและขาสั่นใจสั่น ทางเดินตรงนี้เป็นหน้าผายาวมากเลยอ่ะ ยิ่งทำให้นึกถึงอะไรรู้ป่ะ ตอนที่เราไปเดินป้อมปราการที่เอสโตเนีย
โอ้อันนี้เสียวไปเยอะ
นี่ดูการไต่หน้าผา เอ้ย
เป็นแมงมุมสไปเดอร์แมน อ๋อ วันนี้ระวังหัวด้วยนะครับ
ซูฮกคนสร้างจริงๆ
อืม
สุดยอด ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงชั้นบนสุด คือชั้น7นะคะ เป็นยอดภูแล้ว ก็จะเป็น ป่าแบบนี้ อันนี้เราเดินลงมาจากชั้น6มาที่ถึงที่ชั้น5แต่มันเป็นชั้น5อีกทางหนึ่งที่เมื่อกี้เราไม่ได้เดินมานะเรียกเนาะ อันนี้ชั้น5แล้วดูระหว่างชั้น5กับชั้น6โน่นชั้น6อยู่ข้างบนนู่นมีกุฏิ2กุฏิสงสัยน่าจะเอาไว้ปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นขาเดินลงของเราแล้ว ทำเป็นบ๊ายบาย ทำเป็นยิ้มขาขึ้นมาไม่เห็นล่าเริงอย่างนี้เลย อันนี้จากชั้น5ของภูทอก จะมีทางเดินเชื่อมมา จะมี ภูน้อยๆอีกหนึ่งภู อยู่ตรงนี้ ในนี้มีอะไร อ๋อน่าจะเป็นกุฏิพระด้วย
นู่นถ่ายนู่น
ภารกิจขึ้นภูทอกสำเร็จ <laughs>
ใช้เวลาทั้งหมด2 ชั่วโมงเป๊ะเลย
ไปกลับ เนอะ
<laughs> เที่ยงขึ้นเที่ยงเรามาบ่าย 2เป๊ะเลย
<laughs> คือดูจากสารภาพ
สาราลูก
สารรูปของเราแล้วก็คือ <laughs> ความสวยยังหลงเหลือให้เห็นอยู่นิดหน่อยแสดงว่าไม่ได้สาหัสมากถ้าอ้อขึ้นได้ <laughs> ทุกคนขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปแช่น้ำตก <laughs> น้ำตกถ้ำพระนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์กัน เราจะไปน้ำตกถ้ำพระกัน วิธีไปก็คือ รถไม่ถึงนะคะต้องลงเรือ อันนี้จะเป็นท่าเรือ ท่าเรือหนึ่ง เดี๋ยวนั่งเรือไปเขาบอกประมาณ10 นาที น้ำแรง อันนี้ นี้ได้มีการทดสอบลงหลุมนะคะ นี้เขาเลยอยากรู้
ลองดูอีกหลุมหนึ่งสิ <laughs> กลัวกลัว
เราจะเล่นน้ำตกหนูน้อยกัน วันนี้เราไปภูทอก เราไปเล่นน้ำตกที่น้ำตกถ้ำพระ เสร็จแล้วเราก็แบกร่างเรามาต่อที่บึงโขงหลง นะเราได้ที่พักแล้วอยู่ริมบึงเลย แล้วก็ตอนนี้เรามากินข้าวเย็น นี่เป็นร้านอาหารหลบมุม ชื่อร้านหลบมุมนะคะ เป็นร้านที่อยู่ริมบึงโขงหลงเลย